ความคืบหน้ากรณีที่นายธนกฤษอินทระลูกจ้างชั่วคราวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ยื่นหนังสือนะคะแล้วก็เข้าแล้วเนี่ยค่ะตะเวนรอบหมู่บ้านนะคะเพื่อสังเกตการ
ยิงปืนขึ้นฟ้า ในลักษณะข่มขู่ชาวบ้านที่มารวมตัวกันบริเวณสี่แยกทางเข้าเหมืองแร่ทองคำในตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยและนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผ่านทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังสะพุงให้ดำเนินมาตรการคุ้มครองความปลอดภัยของชาวบ้าน6หมู่บ้านระหว่างการขนแร่ออกจากพื้นที่ นายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดเลยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาจากนายอำเภอวังสะพุงมอบหมายปลัดอำเภอลงพื้นที่ดูแลความเรียบร้อยแต่นายธนกฤษซึ่งเป็นลูกจ้างชั่วคราวติดตามไปภายหลังทีนี้ด้วยอาการเมาสุรา
ครับ
แล้วก็ไปมีปากเสียงกับชาวบ้านระหว่างออกพื้นที่ก็เลยไปยิงปืนขึ้นฟ้า1นัดค่ะซึ่งต่อมาได้เข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรวังสะพุงพร้อมด้วยอาวุธปืนและได้กำชับให้ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะยืนยันว่าพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวไม่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการแต่อย่างใดค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็ยังปฏิเสธกระแสข่าวกรณีที่กลุ่มชายฉกรรจ์อ้างว่า ได้เคลียร์กับผู้ว่าเพื่อดำเนินการภายในเหมืองนะครับก็ไม่เป็นความจริงนะฮะเพราะว่าการทำเหมืองแร่ทองคำได้สิ้นสุดตามคำพิพากษาของศาลไปแล้ว และมีเอกชนนะครับมาประมูลสินแร่จากการขายทอดตลาด ซึ่งก็อยู่ระหว่างการรอขนย้ายออกจากพื้นที่นะครับซึ่งหากว่าใครแอบอ้างชื่อของตนเองไปแสวงหาผลประโยชน์ก็สามารถแจ้งความจับได้ทันทีแล้วก็จะไปเป็นพยานให้ด้วยนะฮะ